มากันกับเมนูมื้อเย็นง่ายๆนะคะข้าวอบหม้อดิน ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรามีเครื่องปรุงอบหม้อดินตา lobo ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะนำเครื่องปรุงอบหม้อดินลงไปผสมในข้าวสาร ข้าวสารเนี่ยซาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะหมักเนื้อไก่นิดหน่อยใส่เครื่องปรุงอบหม้อดินลงไปเล็กน้อยพอนะคะ เพราะว่าของเขาเข้มข้นมาก ตัวข้าวสวยได้ที่แล้วเนี่ยเราจะเติมน้ำไป 330 มิลลิลิตร ใช้เครื่องปรุงอยู่ประมาณครึ่งซอง กดหุงนะคะ ก่อนข้าวสุกดีเนี่ยเราจะเปิดฝาก่อนแล้วก็มาคนให้ข้าวไม่ติดก้นหม้อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ที่หลัง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่หมัก เห็ดหอม กวางตุ้ง แล้วก็กุนเชียง ตอนเปิดหม้อข้าวขึ้นมานะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อดใจรอแทบไม่ไหวนะคะ อยากจะกินตอนนี้เลยแต่ว่าข้าวยังไม่สุก พอจัดทุกอย่างเรียบร้อยก็ปิดฝานะคะ รอข้าวสุกดีดอีกสักหนึ่งรอบ พิกัดเครื่องปรุงอบหม้อดิน lobo นะคะ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะทำออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ข้าวอบหม้อดินของเราหอมๆร้อนๆน่ากินแบบนี้เลยค่ะทุกคน มื้อเย็นวันนี้น่ากินมากค่ะ